สวัสดีครับนักลงทุนครับพบกับผมนะครับชัยยศ จุวังกูลนะครับหรือว่ากัจจังนะครับก็ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันต่อนะครับในภาพทางด้านเทคนิคนะครับของทางด้านสัญญาณตัวเซ็ตนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวเซ็ตห้าสิบนะฮะแล้วก็ตัวทองคำด้วยนะครับว่าเราจะเอายังไงต่อนะครับหลังจากที่ ตัวดัชนีนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าปรับตัวขึ้นไปนะฮะแล้วก็ไปปิดแกปตรง บริเวณที่เราพูดคุยกันไว้นะฮะ โอเค สวัสดีทุกท่านนะครับถ้าเสียงชัดเจนยังไงรบกวนคอมเมนต์มานิดนึงนะครับผมอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูภาพทางด้านสัญญาณเทคนิคนะฮะ โอเคก็หวังว่านักทุนที่ได้ติดตามกันนะฮะในส่วนของทางด้านกรุงศรีนะครับของเรานะฮะ น่าจะอ่า ยิ้มกันนะฮะต้องต้องเรียนอย่างนี้เลยเพราะว่าเมื่อวานนี้นะฮะตัวดัชนีปรับตัวขึ้นไปปิดแกปจริงๆนะครับปิดแกปตรงที่เราคุยกันมานานแล้วนะฮะบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ จุดนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว ขอเตรียมนิดนึงนะฮะ อ่ะโอเคมาละ อ่ะนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นบริเวณแนวแกปที่เราพูดคุยกันมานานนะฮะ ตรงบริเวณแนวนี้นะครับหนึ่งสามหกศูนย์นะครับที่เราพูดคุยกันมานะครับ บอกว่าเออตรงนี้เป็นเป้าหมายที่เรา มองมองกันไว้นะครับก็เมื่อวานนี้นะครับขึ้นมาจริงๆนะครับหนึ่งสามห้าแปดเกือบเกือบห้าเก้านะครับก็เรียกว่าใกล้เคียงกันแล้วกันนะครับก็หวังว่านักทุนที่ได้ฟังรายการกันนะฮะหรือว่าติดตามกันเนี่ยก็น่าจะอ่า take profit กันทันนะฮะทีนี้เรามาอัปเดตกันนิดอ่าอัปเดตกันต่อนะฮะว่าดัชนีหลังจากขึ้นไปตรงบริเวณเป้าหมายเราแล้ว หนึ่งสามามหกศูนย์ จะเอายังไงต่อนะฮะก็ต้องบอกว่าแนวโน้มของตัวดัชนีเนี่ยยังไม่ได้เสียทิศทางขาขึ้นนะครับ แนวโน้มหลักเนี่ยมันยังเป็นแนวโน้ม ขาขึ้นอยู่นะฮะอันนี้เป็นภาพใหญ่นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองไว้นะครับบริเวณที่ดัชนี ไม่ควรหลุดนะครับเพื่อรักษาแนวโน้มขาขึ้นนะฮะขาขึ้น sideway up ตรงนี้ก็คือแนวบริเวณตรงนี้นะครับผมมองไว้ว่าหนึ่งสามศูนย์ศูนย์เนี่ยเป็นแนวที่เขาไม่ควรหลุดนะฮะ หนึ่งพันสามร้อย จุดนะครับอันนี้เป็นตัวเลขแรกก่อนนะฮะ อันนี้ เป็นสำหรับคนเล่นระยะกลางๆซื้อมาแล้วฉันอยากจะ run trend นะฮะอยากจะ run trend ไปเรื่อยๆตรงไหนดีนะฮะก็คือตรงนี้แหละฮะ หนึ่งพันสามร้อย จุดอย่าให้หลุดนะฮะ ถ้าหลุดลงมาคนที่ run trend ผมมองว่าเป็นจังหวะของการ ลดพอร์ตลงนะฮะเพราะว่า ทิศทางขาขึ้น sideway up ตรงนี้มันจะเสียทิศทางนะฮะอันนี้เป็นภาพใหญ่ก่อนนะฮะภาพใหญ่ก่อนต้องบอกแบบนี้นะฮะ ส่วนภาพย่อยลงมานะฮะ ทีนี้เราลงมาดูภาพย่อยนะฮะ เดี๋ยวขยายตรงนี้ให้ดูนะฮะจะได้ชัดๆ ตรงนี้นะฮะดัชนีเมื่อวานนี้มีการทำรูปแบบ ตัวแท่งเทียนนะฮะเป็นแบบ Dark Cloud Cover นะฮะแล้วก็ในส่วนของตัว Indicator เห็นฮะตัว อาร์ เอส ไอ มีการหักหัวลงนะฮะ เอ็ม เอ ซี ดี มีการอ่อนแรงลงนะครับแล้วก็มีการทำ Divergence ด้วยนะฮะอันนี้หวังว่านักลงทุนจะจำภาพได้นะครับ Divergence อันนี้ผมพูดมานานนะฮะอ่ะโอเคเพราะนั้นตรงนี้เป็นยังไงตรงนี้เนี่ยไอตัวการเปิดขึ้นไปสูงๆแล้วมีการทิ้งลงมาแบบนี้มันเป็นสัญญาณไม่ค่อยดีนะครับประกอบกับเมื่อวานนี้ Volume Trading เนี่ย แปดหมื่น กว่าล้านนะครับถือว่าเยอะมากนะครับผมก็ไม่มั่นใจว่าเอ๊ะมันจะเป็นเหมือนการจบรอบหรือเปล่าเหมือนแบบเทรดกันเยอะๆตรงเนี้ยส่วนใหญ่มันจะเป็นสัญญาณของการจบรอบนะฮะเพราะนั้นตรงเนี้ยผมก็เลยมีความกังวลว่าไอ้ทรายแบบเนี้ยมันมัน มันมีโอกาสที่เซ็ตจะอ่อนตัวลงมาได้นะฮะเพราะนั้นภาพวันนี้นะฮะเรามองว่าน่าจะมีการอ่อนตัวลงมานะครับแนวรับที่เราให้ไว้นะครับสำหรับคนที่เล่น trading นะฮะ หนึ่งสามสองห้านะครับ ถึงหนึ่งสามสามศูนย์นะฮะอันนี้เป็นแนวสำหรับคนที่เล่น trading นะฮะ เล่น trading นะฮะ คือวันนี้ ถ้าเปิดบวกไม่ไล่ราคาอ่าบอกแบบนี้เลยเปิดบวกไม่ไล่นะครับรอย่อตรงแนวที่เราบอกนะฮะค่อยดูจังหวะของการอ่าเล่น rebound นะฮะส่วนจุด cut loss นะฮะดูจุด cut loss นะครับอ่าเดี๋ยว อ่าลองดูจุด cut loss จุด cut loss เนี่ยผมมั่นใจว่านักลงทุนที่ได้ติดตามเรามาน่าจะเห็นเหมือนกันหมดนะฮะก็คือบริเวณเส้นสีฟ้าตัวนี้นะครับก็คือหนึ่งสามสองศูนย์ นะครับเพราะว่าตลอดสองเดือนที่ผ่านมาอ่ะลองดูตลอดสองเดือนที่ผ่านมาเขาไม่ลงเลยเห็นไหมฮะคือลงมาก็เด้งลงมาก็เด้งนะฮะลงมาก็เด้งลงมาก็เด้งลงมาก็เด้งนะฮะสี่รอบเด้งตลอดนะฮะเพราะฉะนั้นรอบนี้ ถ้าคุณยังจะเป็นแนวโน้มอ่าระยะสั้นที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะฮะหรือว่าเล่น trading ได้คุณก็ไม่ควรหลุดเส้นนี้นะฮะก็คือหนึ่งสามสองศูนย์ นะครับอันนี้เป็นแนวสำคัญเลยสำหรับ คนที่เก็งกำไรนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้รอย่อนะครับหนึ่งสามสองห้า หนึ่งสามสามศูนย์ครับแล้วถ้าหลุดตรงจุดที่เราวงไว้หนึ่งสามสองศูนย์อันนี้เป็นจุดพิจารณา cut loss ออกมาก่อนนะฮะแล้วก็ไปดูตรงบริเวณแนวเส้น trend line ที่เราตีให้ไว้นะฮะก็คือประมาณ หนึ่งพันสามร้อย จุดนะฮะเป็นแนวถัดไปนะฮะ โอเคอันนี้ก็น่าจะชัดเจนนะฮะส่วนแนวต้านด้านบนนะครับมองไว้หนึ่งสามสี่ห้าแล้วก็หนึ่งสามห้าศูนย์นะครับอ่ะโอเค อ่ะสมมุติอีกอีกอีกเคสหนึ่งสมมุติว่าวันนี้เปิดบวกเปิดบวกขึ้นไปทำยังไงแน่นอนนะครับคอมเมนต์เราคือเปิดบวกก็คือขายนะฮะเหมือนเดิมนะฮะแล้วย่อลงมาค่อยซื้อคืน อ่ะโอเค หวังว่าจะชัดเจนนะฮะสำหรับทางด้านสัญญาณเทคนิคนะฮะเพื่ออ่านักทุนจะได้เห็นภาพนะครับแล้วก็เอาไปอ่าประยุกต์ใช้กับกับการวางกลยุทธ์ต่อไปนะฮะ ทีนี้เรามาดูภาพของตัวทางด้านตัวหุ้นแนะนำบ้างนะครับวันนี้จะเป็นตัว อาร์ บี เอฟ นะอันนี้ตัวซ้ำจากบ่ายเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็ ตัวสปานะครับก็เรียนนักทุนนะครับที่เข้ามา ติดตามกันนะครับทางกรุงศรีเรามี paper บ่ายแล้วนะฮะก็ถ้าต้องการข้อมูลอะไรยังไงติดต่อทาง marketing ได้เลยนะฮะ อ่ะมาดูตัวแรกนะครับผมตัว อาร์ บี เอฟ นะฮะ อาร์ บี เอฟ เนี่ยต้องบอกว่าเป็นลักษณะทิศทางขาขึ้นนะฮะชัดเจนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าราคาเนี่ย run ตัวเส้นสิบวันขึ้นไปได้ตลอดเลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของทางด้าน indicator ก็ชี้ขึ้นนะฮะ volume ก็มานะครับก็มองว่ามีโอกาสจะเป็นจังหวะของการเล่น rebound ขึ้นไปได้นะครับ แนวรับนะครับ หกจุดหกห้า นะครับแนวต้านเจ็ดบาทนะฮะแล้วก็ เจ็ดจุดหนึ่งห้า นะครับส่วนแนว cut loss ที่ หกจุดห้าศูนย์ นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวของสปานะฮะสปาก็ถ้าเป็นตัว story ก็คง ลุ้นในส่วนของการ ผ่อนปลนล็อกดาวน์เฟสสามนะฮะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของการกลับตัวกระทะหงายนะครับราคาเกาะเส้นสิบวันชัดเจนนะฮะแล้วก็มี volume มาด้วยนะฮะ indicator ก็ชี้ขึ้นสนับสนุนนะครับ โอเคแนวรับนะครับ เจ็ดจุดสาม นะครับแนวต้าน เจ็ดจุดเจ็ด นะฮะแล้วก็แปดบาทนะฮะส่วนแนว cut loss ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ โอเค ทีนี้มาดูต่อไปนะฮะในส่วนของทางด้านเซ็ตห้าสิบบ้างนะฮะตัว ที เอฟ อี เอ็กซ์ บ้างนะฮะว่าเรามีมุมมองยังไงนะฮะ โอเค อ่ะเดี๋ยวเราสลับภาพไปนิดนึงนะครับไป ไปในส่วนของอ่าทางด้านกราฟนะครับโอเค เอส ห้าสิบ เอ็น ยี่สิบ นะครับ ภาพรวมของเซ็ตห้าสิบเมื่อวานนี้นะครับตามคอมเมนต์เราเลยนะฮะก็คือขึ้นปิด gap เหมือนกันนะฮะตรง gap ของเซ็ตห้าสิบตรงไหนนะฮะก็บริเวณตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะฮะ คือเก้าศูนย์สองนะฮะประมาณนี้นะเดี๋ยวผมเขียนภาพให้นะฮะจะได้ชัดเจนหน่อย อ่ะตรงนี้นะครับ เก้าศูนย์สองครับเมื่อวานนี้ขึ้นปิด gap พอดีเลยนะครับขึ้นปิดพอดีเลยตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็ย่อลงนะครับภาพคล้ายๆกับตัวทางด้านตัวเซตเลยนะทีนี้การย่อตัวลงไม่ต่ำกว่าเส้นสิบเห็นไหมก็ถือว่ายังไม่ได้น่าเกลียดอะไรทิศทางโดยรวมขาขึ้นก็ยังก็ยังโอเคอยู่นะฮะเพียงแต่ว่าตัวที่ผมมองว่าวันนี้จะมีความผันผวนมากๆเลยนะครับก็คือในส่วนของตัว indicator นะฮะ ในส่วนของตัว อาร์ เอส ไอ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยมันมีการทิ้งตัวลงมานะครับเพราะนั้นวันนี้กลยุทธ์เหมือนตัวเซตนะฮะคือเราเน้นเรื่องของการย่อตัวลงค่อยดูจังหวะของการเปิด position long นะฮะทำไมยังบอกว่า long อยู่นะครับเพราะว่าเนี่ยแนวโน้มมันยังไม่ได้หลุดเส้นสิบวันนะครับถ้าหลุดตรงเส้นสิบวันนะฮะตรงแนวเนี่ย อ่าแปดเจ็ดหกอันเนี้ยถึงจะไม่ค่อยดีนะครับในส่วนของระยะสั้นนะฮะเพราะนั้นวันนี้นะครับ ในส่วนของแนวรับของตัว ที เอฟ อี เอ็กซ์ นะฮะเราให้ไว้จุดแรกเลยคือแปดเจ็ดหกนะฮะคือตัวเส้นสิบวันนี้นี้เลยเนี่ยตรงนี้เลยนะครับแปดเจ็ดหกอันนี้เป็นแนวรับแรกเลยถ้าหลุดลงมานะครับดูแนวรับถัดไปประมาณแปดเจ็ดศูนย์นะฮะแล้วก็ถ้าหลุดแปดหกห้าตรงนั้นเป็นจุดคัดลอสนะฮะ ครับทีนี้มาอัปเดตนะครับต่อเนื่องเลยนะครับคือในส่วนของตัวทองคำนะฮะ ทองคำก็ก็ต้องบอกว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่เรามองมองกันไว้นะครับวันก่อนเราบอกว่าอ่าลงมาให้ให้รอซื้อช่วงอ่อนตัวนะครับบริเวณแนวรับประมาณสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะฮะก็ย่อลงมาแต่หลุดนะหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะฮะหลุดลงมาสาม สามเหรียญนะฮะนิดหน่อยนะครับแล้วก็ rebound กลับนะครับเพราะนั้นภาพโดยรวมเรายัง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 อยู่ใน scope ที่เรามองกันไว้ก็แล้วกันนะครับ อ่า วันนี้นะครับก็คือกราฟเนี่ยยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับอย่างไรก็ตาม indicator นะฮะมันมีความขัดแย้งกันเห็นไหมฮะคือ เอ็ม เอ ซี ดี ทิ้งลงนะครับแต่ว่า อาร์ เอส ไอ เหมือนจะอยากขึ้นนะฮะเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยผมก็มองว่ามันเป็นลักษณะของการผันผวนเหมือนเดิมนะฮะเพราะนั้นตัวทองคำเนี่ยก็คงเน้นในเรื่องของการย่อตัวลงซื้อเล่นลองเช่นกันนะฮะส่วนระยะสั้นๆเนี่ยมันคงมีเรื่องของความกังวลตัวสหรัฐแล้วก็จีนนะครับที่มีความขัดแย้งกันตรงนี้อาจจะเป็น catalyst นะให้เป็นแรงกระตุ้นให้นักทุนเนี่ยเข้ามาซื้อซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยได้นะฮะ อ่ะเรามาดูแนวรับนะครับแนวรับที่เราให้ไว้นะครับแนวรับแรกนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า นะฮะแล้วก็แนวรับที่สองก็คือแนวที่เราเคยให้ไว้คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับยังไม่ได้เปลี่ยนนะฮะส่วนจุด cut loss นะครับหนึ่งหกเก้าห้านะครับ ส่วนตัว block trade นะฮะวันนี้กลับมาแนะนำตัว เค ที ซี อีกแล้วนะฮะ อ่ะโอเคก็ หวังเรื่องของตัว เอ็ม เอส ซี ไอ นะฮะแล้วก็ทางด้านสัญญาณเทคนิคถือว่ายังค่อนข้างดีเลยนะฮะเพราะว่าเป็นลักษณะของการกลับตัวนะฮะ Cup and Handle นะฮะราคาเกาะเส้นสิบวันมาชัดเจนนะฮะ indicator ก็ใช้ได้นะฮะก็ชี้ขึ้นนะฮะ ก็แนะนำเป็น ลักษณะการ เปิด long นะฮะ แนวต้านนะครับเราให้ไว้ที่สามสิบเก้าบาทแล้วก็สี่สิบบาทนะฮะส่วนแนวรับที่สามสิบเจ็ดนะฮะแล้วก็จุด cut loss ที่สามสิบหกบาทนะครับ ตัวหนึ่งนะเป็นตัว เอส โก นะฮะ ก็สัญญาณกราฟก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับมีการโค้งตัวขึ้นนะครับในระยะสั้นๆแล้วก็ยืนเส้นสิบวันได้นะครับก็ถือว่าสัญญาณโดยรวมใช้ได้เลยนะฮะ indicator ก็ชี้ขึ้นสนับสนุนนะครับ แนวรับนะครับสองหกแปดนะครับแนวต้านสองเจ็ดห้าแล้วก็สองแปดศูนย์ครับส่วนแนว cut loss ที่สองหกห้านะครับ โอเควันนี้ก็ ครบถ้วนนะครับสำหรับในส่วนของทางด้าน กลยุทธ์นะฮะทางด้านสัญญาณเทคนิคนะฮะแล้วก็อัปเดตในส่วนของพวก ที เอฟ อี เอ็กซ์ อะไรให้ด้วยนะครับก็ชัดเจนนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปทักทายนะฮะแล้วก็ตอบคำถามนะครับสำหรับนักทุนที่มี ส่งคำถามเข้ามานะครับสวัสดีนะครับพี่ณรงค์นะครับคุณเคซี่แคทนะครับคุณมู่หลานนะฮะ คุณวินวินนะฮะคุณ อนุพงศ์นะครับคุณทาทานะฮะตาต้าฮะน้องตาต้าใช่ไหมฮะโอเค คุณซินดี้นะฮะสวัสดีครับคุณพรเพ็ญนะฮะ โอเคอ่ะมาคุณการนะแถมถามในส่วนของแนวรับแนวต้าน ดี แท็ก นะฮะแล้วก็ตัว เอส โซ นะฮะ ดี แท็ก นะครับใช้เส้นสิบวันนะฮะเป็นแนวรับนะครับ สี่สิบสองจุดห้า นะครับส่วนแนวต้านเนี่ย สี่สิบสี่จุดห้า นะครับ เอสโซ นะฮะ เอสโซ ผมว่าตรงนี้ wait and see ไปก่อนนะฮะเพราะว่าราคาเนี่ยมันหลุดเส้นสิบวันลงมาเดี๋ยวผมเอาเส้นอื่นออกก่อนนะฮะจะได้เห็นกันง่ายๆขึ้นเนาะ อ่ะโอเคอันเนี้ยเนี่ยนะฮะมันหลุดลงมาเห็นไหมฮะมันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะอาจจะเป็นเหมือนเหมือนชุดก่อนก็ได้นะครับคือตรงช่วงชุดนี้นะฮะ ตรงเนี้ยเห็นไหมฮะคือลงมาสองรอบนะฮะแล้วค่อยแล้วค่อยมีการ rebound กลับขึ้นไปนะฮะตรงเนี้ยชุดเนี้ยนะฮะเพราะนั้นรอบนี้ผมมองว่า wait and see ไปเนาะยังยังยังไม่ต้องรีบร้อนดีกว่านะฮะ อ่ะโอเคอันนี้ก็เป็นตัวแรกนะครับตัว เอส โอ แล้วก็ ในส่วนของตัว ดี แท็ก นะครับ วาอัพนะฮะคุณป้ายพอเพียงนะครับคุณวาอัพแนวรับแนวต้านนะครับ อืมวาอัพก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าราคามันเหมือนผมยังไม่มั่นใจอะนะฮะว่า ว่ามันจะยืนเส้นสิบวันได้ไหมนะครับเพราะว่ามันเหมือนยังยึกยักยึกยักอยู่นะฮะเพราะนั้นก็ แนะนำว่า wait and see ไปก่อนเช่นกันนะฮะสำหรับตัว วาอัพ นะฮะ รอให้มันมายืนตรงเส้นสิบวันได้ก่อนจะดีกว่านะครับประมาณสัก สี่บาทหกสิบ นะครับแล้วค่อยดูจังหวะของการ เข้าไปซื้อดีกว่านะครับ โอเค ช่วงชุดนี้นะ เดี๋ยว ดูคำถามถัดไปนะครับ ซี พี โอ นะฮะแนวรับแนวต้านแล้วก็จุดคัดนะฮะ ซี พี โอ เนี่ยอืมมันก้ำกึ่งนะเอาจริงเพราะว่ามันเนี่ยมันรันอยู่ตรงเส้นสิบจะบอกว่ายืนก็ก็ยืนได้จะไม่ยืนก็ไม่ยืนได้นะฮะเพราะนั้น ตรงเนี้ยผมว่าเป็นจุด ตัดสินใจพอสมควรเลยเอาเป็นว่าถ้าหลุดตรงนี้แล้วกันนะฮะหกสิบแปดบาทตรงนี้นะฮะ อ่ะตรงโลมันตรงเนี้ยหกสิบแปดบาทตรงเนี้ยเป็นจุดคัดนะฮะส่วนแนวต้านเนี่ยผมมองไว้ประมาณสักเจ็ดสิบเอ็ดบาทนะฮะสำหรับตัว ซี พี โอ นะฮะ ตรงนี้มันห้าสิบ ห้าสิบจริงๆนะฮะ แนวรับแนวต้าน วี จี ไอ นะฮะ วี จี ไอ ไม่ดีนะฮะเพราะว่าลงมาปิดต่ำกว่าเส้นสิบเห็นไหมฮะเพราะนั้นถ้าแนวรับเนี่ยผมคิดว่ายังไม่รับนะนะฮะส่วนถ้าจะรับตรงไหนคือต้องยืนแปดบาทยี่สิบก่อนนะครับค่อย follow ไปนะครับส่วนแนวต้านมองไว้ประมาณแปดบาทหกสิบนะครับ มิ้นนะฮะ มิ้นเนี่ยอาจจะมีการย่อตัวนะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ย่อลงมานะครับก็ดูแนวรับประมาณสักสิบแปดบาทห้าสิบนะฮะแล้วก็สิบเก้าบาทนะฮะเป็นสอง step ส่วนแนวต้านยี่สิบบาทนะฮะแนวสำคัญเลยนะครับ คุณจักรกิจนะฮะหามิ้นมาเหมือนกันนะครับตอบไปแล้วนะครับ จี พี เอส ซี นะครับแล้วก็ตัวราชบุรีนะฮะ จี พี เอส ซี โอลงมาแนวสำคัญแล้วนะฮะตรงนี้เลยนะฮะแถวเจ็ดสิบหกบาทตรงนี้แหละนะฮะ อาจจะย่อมาอีกนิดนึงครับเจ็ดสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้านะครับไม่ควรหลุดเลยนะครับเพราะว่าเขาไม่เคยหลุดมาสี่รอบแล้วนะฮะเพราะนั้นรอบนี้ก็ไม่ควรหลุดเช่นกันนะฮะ ส่วนแนวต้านเนี่ยมองแถวเจ็ดสิบเก้านะครับ ราชบุรีนะฮะตัวถัดไป ราชบุรีตรงนี้ลุ้นนะฮะขึ้นไปทดสอบไฮเดิมนะประมาณสักหกสิบเก้าสลึงนะฮะนั้นเป็นแนวต้านนะฮะส่วนแนวรับเนี่ยมองสักอ่า หกสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ พรพันธ์นะครับรอขายครับผมคุณอก็รอขายครับผมไม่ <laughs> ก็ครับ เนี่ยนะครับแต่สัญญาณกราฟนี่ผมต้องบอกว่าถ้าย่อลงมาหลุดสามบาทสิบแปดตรงนี้นะฮะเส้นสิบวันตรงนั้นเป็นจุดคัดนะฮะ นะฮะบางทีก็ก็ต้องเรียนตรงๆว่าเชียร์ไปตามสัญญาณเทคนิคนะฮะมันมันมันคือเป็นร่างของการเก็งกำไรอยู่แล้วนะครับ ผิดทางก็ต้องคัดนะฮะ บางตัวถูกมันวิ่งแรงๆก็ก็โอเคนะฮะแต่อย่างตัวอเนี่ยมันก็ก็วิ่งขึ้นไปรอบนึงนะฮะ มันก็วิ่งขึ้นไปรอบนึงมันไม่ถึงกับไม่วิ่งนะครับพอวิ่งขึ้นไปมันไม่ผ่านนะฮะตรงประมาณสามบาทสี่สิบแล้วมันย่อลงมาเพราะนั้นตรงจุดเนี้ยถ้ามันหลุดสามบาทสิบแปดเราถือว่าเราผิดทางนะนะฮะเพราะนั้นต้องมีจุดคัดลอสนะครับ K-Bank อย่างที่เรียนอย่างที่ทางคุณอาทิตย์นะครับเรียนไปนะฮะว่าทางด้าน กรม กรมสรรพสามิตนะฮะไม่ไม่ดูไม่เห็นด้วยนะครับเกี่ยวกับการลดภาษีรถยนต์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะมีแรงขายเข้ามานะครับ ผมคิดว่าถ้ามีกำไรนะฮะล็อกกำไรนะครับสำหรับตัว K-Bank นะครับ แมคโครนะฮะ โอ้ไม่ฮะแมคโครไม่น่าเข้านะครับเนี่ยใช้เส้นคืออย่างนี้นะฮะนักลงทุนที่เข้ามาติดตามกันทุกวันนะฮะผมจริงๆเนี่ยที่ผมพยายามบอกเส้นสิบเนี่ยผมอยากให้ให้นักลงทุนเนี่ยได้เอาไปใช้นะฮะคือจริงๆต้องบอกว่าตลาดทุนปัจจุบันเนี่ยมันพัฒนาไปเยอะนะฮะเพราะนั้น คุณลองเอาเส้นสิบวันที่ผมแนะนำเนี่ยลองไปใช้ดูนะครับเพื่อเป็นเกณฑ์ในการตัดสินว่าตรงไหนจะซื้อตรงไหนจะขายผมเชื่อว่ามันจะทำให้การตัดสินใจของคุณดีขึ้นแน่นอนนะฮะ เนี่ยถ้าถ้าถ้าถามมาแบบนี้แสดงว่า เราแสดงว่าเหมือนแบบไม่เข้าใจนะฮะในส่วนของทางด้านสัญญาณเทคนิคนะฮะเพราะว่าเวลาหลุดเส้นสิบวันส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยแนะนำให้ซื้ออยู่แล้วนะฮะซึ่งตรงนี้ก็หลุดลงมาค่อนข้างเยอะนะฮะเพราะนั้นผมก็แนะนำไว้ทันทีนะฮะ ที ยู นะฮะแนวรับแนวต้านนะฮะ ผมเข้าใจว่าคุณทัศนีเนี่ยน่าจะเป็นแนว trading แบบเก็งกำไรรุนแรงนะครับเพราะว่าเห็นติดตามมาหลายวันแล้วก็จะถามแบบหุ้นที่มันขึ้นไปแรงๆนะฮะ แนวรับนะครับ สิบสามจุดสอง นะครับตรงแนวที่เขาเบรกขึ้นมานะครับส่วนแนวต้านก็สิบสี่บาทนะฮะส่วน เอ่อผมมองว่าราคามันขึ้นมาประมาณนึงแล้วแหละนะฮะ อ่าดูเปลี่ยนตัวจะดีกว่านะฮะ กราฟรับได้ไหมนะฮะ เนี่ยเนี่ยฮะคำถามมันมาแบบเนี้ยนะฮะคือจริงๆเนี่ยคือ คือผมว่ามันเป็นอะไรที่ดูง่ายนะฮะตัวเส้นสิบวันนะฮะสำหรับ คุณ ปาริปารินทิดานะฮะปารินทิดานะฮะก็เนี่ยมันหลุดเส้นสิบวันตรงเนี้ยคุณก็อย่าเพิ่งรีบซื้อนะครับก็รอก่อนนะครับรอให้มันยืนขึ้นมายืนเส้นสิบวันเนี่ยตรงแถวสักสามสิบแปดบาทค่อยซื้อนะฮะ ส่วนจะลงไปตรงไหนก็อาจจะรอไปแถวอ่าโล โลรอบก่อนๆนะครับประมาณสักสามสิบห้านะครับหรือว่าสามสิบสามบาทนะครับก็เป็นไปได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยพยายามนะฮะคือที่ผมพยายามเน้นตัวเส้นสิบวันเนี่ยมันเป็นอะไรที่ เป็นเกณฑ์ในการตัดสินใจง่ายนะฮะเพราะนั้นก็อยากให้นักทุนเนี่ยได้ได้ได้เอา เอากลับไปลองใช้กันดูนะครับจะได้พัฒนาต่อยอดเรื่องของการดูเทคนิคด้วยนะฮะ โอเควันนี้ก็ครบถ้วนนะครับผม อ่ะโอเควันนี้ก็ครบถ้วนนะครับมอง Set Index นะครับวันนี้เรามองย่อลงนะครับก็พยายามเน้นเรื่องของการ ซื้อช่วงอ่อนตัวแล้วกันนะครับแนวรับนะครับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ นะฮะส่วนสัญญาณเทคนิคนะฮะแนะนำเป็นตัว สปา นะครับแล้วก็ตัว อาร์ บี เอฟ นะฮะโอเควันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ